รู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็นตัวแทนจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะถ้าพูดถึงความรู้สึกของส้มโอแล้วนะคะส้มโอก็มีความรู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดอุทัยธานีในการประกวดเวที Miss Grand Thailand 2017 ในปีนี้นะคะ ค่ะ
อืพอทราบข่าวว่าน้องเฟี๊ยสเสียชีวิตอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างจริง
ในความรู้สึกแล้วก็ตอนนั้นความรู้สึกมันก็แบบอึ้งไปเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งรับตำแหน่งได้เพียง4วันแล้วน้องก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอะค่ะ
ๆมันจะมีอาถรรพ์ไหมแบบว่าเฮ้ยอาจจะมีการพลิกตำแหน่งอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสำหรับส้มโอแล้วส้มโอคิดว่าไม่อยากให้มองว่ามันเป็นอาถรรพ์นะคะเพราะว่า ที่ส้มโอได้มาเป็นตัวแทนในณจุดนี้นะคะส้มโอก็ได้มาสานฝันต่อจากน้องด้วยอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นค่ะ ทุกอย่างมัน อย่ามองว่าเป็นอาถรรพ์เลยดีกว่าเนาะค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงชาวอุทัยไหมครับ
ค่ะส้มโอก็อยากจะฝากให้ชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะร่วมช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ส้มโอในการประกวดเวที Miss Grand Thailand 2017 ในปีนี้ด้วยนะคะส้มโอก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แล้วจริงๆแล้วอยากจะพูดอะไรถึงน้องเฟี๊ยสไหมแบบว่าอยากให้น้องเฟี๊ยสให้กำลังใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะก็อยากถ้าจะพูดถึงน้องนะคะก็อยากจะบอกน้องว่าวันนี้นะคะพี่นะคะก็ได้มาสานฝันต่อจากน้องแล้วนะคะพี่จะนำสิ่งที่น้องเนี่ยอยากที่จะมายืนบนเวที Miss Grand Thailand นะคะส้มโอก็จะนำความฝันน้องขึ้นมายืนณจุดนี้ค่ะ
อืม อืมโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ